สวัสดีครับ ผมนายอรรถพลเข็มทองนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการเตรียมข้อมูลนะครับ การเตรียมข้อมูลเนี่ยเป็นการเตรียมข้อมูลเพื่อ นำไปใส่ในหน้าเว็บไซต์หรือเพจต่างๆนะครับ การเตรียมข้อมูลจะมี 4 ขั้นตอนนะครับ การเตรียมขั้นตอนแบบ อักษร แบบ รูปภาพ แบบเสียง แบบวิดีโอนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับจะเป็นขั้นตอนแบบ ตัวอักษรนะครับ ก็คือเนื้อหามีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าเนื้อหาเป็น ลายลักษณ์อักษรนะครับ สามารถสื่อสารด้วยการอ่านนะครับ เช่นกรุณากรอก username และ password เพื่อเข้าสู่ระบบต่อไปเป็นต้นนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับเป็นขั้นตอนแบบรูปภาพนะครับ คือข้อมูลที่อยู่ในไฟล์ภาพนะครับ ซึ่งนิยมนำมาใส่ใน หน้าเพจนะครับ หรือนิยมนำมาทำเป็นป้ายโฆษณานะครับ ขั้นตอนที่ 3 เป็นข้อมูลแบบเสียงนะครับ เป็นการนำ ไฟล์เสียงต่างๆนะครับ เข้ามาใส่ในหน้าเว็บเพจที่ต้องการนะครับ และเพื่อความตื่นเต้นในบรรยากาศการเยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเป็นขั้นตอนที่4เนาะ เป็นข้อมูลแบบวิดีโอนะครับ คือการนำไฟล์วิดีโอต่างๆนะครับ เข้ามาประกอบกับ เนื้อหาที่มีอยู่นะครับ ใส่ในหน้าเว็บไซต์นะครับ เพื่อ ให้ผู้ชมที่เข้ามาชมเว็บไซต์นะเข้าใจนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่เพียงเท่านี้แล้วครับ ตัวผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ